เดลิไทยตะลุยไฟ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยปฏิโสธคติวันนี้ไม่มีผีที่ไหนจะเป็นผีแท้ๆที่ร้ายกาจและทุเรศที่สุดเท่าผีในตัวของคุณเอง มา มา มาเปิดกรุตะลุยเรื่องผีกันให้ทะลุทะลวงกันดูทีสิ เมื่อพูดคำว่าผี คนไทยแทบทุกคนก็ต้องคิดออกกันได้ง่ายๆเลยว่ามันหมายถึงอะไร และไอ้ที่คุณนึกไอ้ที่คุณหมายว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละคือผี และนี่แหละมันคือความหลอกลวง มันคือสิ่งที่ไม่เป็นจริง มันคือความหลอกจริงๆ มันไม่มีจริงในโลก จึงเรียกมันว่าผีหลอก สำหรับคนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลัวผีหลอกที่ได้ถูกหลอกมาแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดไหนๆ สืบทอดกันมานานนมเน แล้วก็ได้โง่งมงายกันมาให้คนหลอกเรื่องผีกันต่อๆไปอีกไม่รู้หยุดยั้งที่จริงผีหลอกๆเหล่าใดทั้งหลายแหล่ก็ล้วนเกิดจากคนนี่แหละสร้างขึ้น แม้ทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันสร้างอยู่อย่างขมักเขม้นไม่หยุดหย่อน ทั้งๆที่มันมากแสนมาก มันทำงานหลอกกันอยู่จนเกือบทั่วทุกอนูแห่งบรรยากาศในโลกอยู่แล้ว นักประพันธ์ก็กำลังคิดอย่างสุดกำลัง เพื่อให้ผีที่ตนสร้างเป็นผีที่พิลึกกึกกือที่สุด มหาวิตถารที่สุด ที่จะหลอกคนให้เชื่อให้หลงติดตามว่าเป็นจริงเข้าท่าเข้าทีที่สุดให้ได้ นักประพันธ์เองคนนี้แหละคือตัวผีแท้ๆ เพราะเขากำลังหลอกคน นักเขียนการ์ตูนเขียนภาพผี หลอกเด็กหลอกผู้ใหญ่อยู่อย่างขมักเขม้น เพียงหวังขายเอาเงิน หาลาภยศสรรเสริญ เพื่อมาแลกเสพโลกียสุขให้แก่ตนในขณะนี้ ดาดดื่นมากล้น นักเขียนการ์ตูนเขียนภาพเหล่านี้แหละคือตัวผีแท้ๆ เพราะเขากำลังหลอกเด็กหลอกผู้ใหญ่อย่างเลวร้ายนักสร้างภาพยนตร์ ผู้กำลังคิดสร้างทั้งเทคนิค ทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งอื่นๆ เพื่อจะให้เกิดการหลอกคน ให้หลงว่าเป็นจริงและสมจริงที่สุด น่าเชื่อถือ สร้างโมหะ ทั้งๆที่รู้แสนรู้ว่าตนสร้างขึ้นเองแท้ๆ ตนประกอบภาพเหล่านั้นเสียงเหล่านั้น สัมผัสเหล่านั้น ให้เกิดรสเพื่อยั่วคน เพื่อหลอกคนให้ติดใจจำ สร้างราคะ เพื่อหลอกคนให้ตื่นเต้นดุเดือด สยองขวัญเกิดขลาดกลัวผลักไสไม่ปรารถนาขยะแขยง สร้างโทสะ เพราะโดยจริงโดยแท้แล้ว ในโลกนั้นมันก็มีแต่สิ่งที่น่ารักกับสิ่งที่น่าเกลียดเท่านั้น ที่คนอยากดูอยากรับรู้อย่างเต็มใจบ้าง ไม่มีอื่นเลย นักสร้างภาพยนตร์ตัวร้ายเหล่านี้แหละคือตัวผีแท้ๆ เพราะเขากำลังหลอกวายร้ายที่สุด นักไสยศาสตร์ นักเข้าทรง นักเล่นผีเล่นวิญญาณ ก็กำลังโพลธนาอวดอ้างสร้างพฤติกรรม ทำท่าโน้นท่านี้ เพื่ออ้างชี้ เพื่อยืนยัน เพื่อพิสูจน์ว่าผีมีจริง ผีมีฤทธิ์ มีบทบาทอยู่ในโลก นักไสยศาสตร์ นักเข้าทรง นักเล่นผีเล่นวิญญาณทั้งหลายแหล่ เหล่านี้เองคือตัวผีแท้ๆ เพราะมันทั้งหลายกำลังหลอกคนทั้งโลกอยู่อย่างเลวร้ายขมักเขม้น ผู้คิดว่าตนฉลาด หรือผู้ประกาศตนว่านักธรรมะ หรือผู้ที่ห่มจีวรโกนหัว มีสมมุติสัจจะว่าพระ แต่ไม่รู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้า ทว่าคนทั้งหลายให้ความเชื่อถือนับถือ และแล้วก็กำลังร่วมยืนยันรับรองผีหลอกๆ อย่างนักประพันธ์ทั้งหลายคิดเขียน อย่างนักเขียนการ์ตูนวาดขาย อย่างนักสร้างภาพยนตร์ประดิษฐ์ขึ้นหาเงิน อย่างนักไสยศาสตร์ นักเข้าทรง นักเล่นผีเล่นวิญญาณ กำลังอวดอ้างโพลธนาต่างๆนั้น ว่าเป็นจริง ว่ามีจริงอยู่นั่นแหละ ผู้ฉลาด นักธรรมะ พระ อย่างนี้อย่างนี้เอง คือตัวผีแท้ๆเอง เพราะมันกำลังหลอกคน และขอบอกด้วยว่า ขณะใดที่มันกำลังหลอกอยู่นั้น ขณะนั้นมันกำลังคือวิญญาณผีแท้ๆ ไม่ใช่ผู้ฉลาด ผู้อวิชชาไม่ใช่นักธรรมะ ตัวอกุศลธรรมไม่ใช่พระสาวกของพระพุทธเจ้าเลยจริงๆ สมมุติพระ สมมุติพระ ผีหลอกๆที่ลือกันว่าอยู่ป่าช้า อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ อยู่ในที่มืด หรือผีที่คนตาย หรือผีที่เป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ทั่วไปนั้น จะหลอกได้ก็แต่คนที่โง่เง่างมงายที่สุดเท่านั้น เพราะมันไม่มีจริง และนานๆจะปรากฏตัวมาหลอกได้สักที ส่วนผีแท้ๆที่อยู่ในคนเป็นๆ ที่คิดที่เขียนที่สร้างที่กระทำอยู่ตลอดเวลา นี้สิร้ายกาจมหาร้ายยิ่งนัก เพราะมันมีจริงและมันหลอกได้หลอกดีทุกวี่ทุกวัน หลอกสำเร็จแม้แต่คนที่ฉลาดสุดฉลาดที่สุด อย่างน้อยมันก็หลอกตัวคุณเองอยู่แทบทุกลมหายใจเข้าออก ผู้ที่ยังกลัวหรือยังสนใจผีหลอกอยู่นั้นคือปุถุชน ส่วนผู้ที่กลัวผีแท้ๆสนใจผีแท้ๆ นั้นคืออริยบุคคล หรือคือผู้ที่ศึกษาสัจธรรมที่ถูกทางแล้วเท่านั้น ปฏิโสธ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เฝ้าแต่วอนหวังวิวรณ์ว่าสวรรค์เฝ้าแต่ฝันนั่นแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยว่าจะสมว่าจะดีรอยแต่ไม่ต้อยอิงคอยดังต้องสิงลงจริงจริงนอ เฝ้าแต่คอยนะคิดคอยข้าแต่ผลนะไม่ฝึกฝนนะเฝ้าแต่รอเฝ้าแต่รอเฝ้าแต่รอไม่หันฝืนไม่หันทนได้แต่งอเฝ้าแต่คอย